รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 1 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 ถึง 31 มีนาคม พุทธศักราช 2566 สายงานบริหารสถานศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ประวัติส่วนตัว นางศิริวรรณ จำเมือง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านบางจาก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต 1 ย้ายมาดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ระยะเวลา 4 เดือน 21 วัน โรงเรียนบ้านบางจาก ตั้งอยู่ที่หมู่ 8 ตำบลบางจาก อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ มีพื้นที่จำนวน 2 ไร่ 48 วา เปิดสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2483 ปัจจุบันเปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ข้อมูลครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้อำนวยการโรงเรียนนางศิริวรรณ จำเมือง รองผู้อำนวยการโรงเรียนนางสาววิไลลักษณ์ ผู้กุด ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 23 คน นักเรียน 292 คน ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ประชุมปรับแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระยะเวลา 4 ปี ให้สอดคล้องกับสภาพปัจจุบัน มีการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้มีประสิทธิภาพ ครูจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย นักเรียนได้ปฏิบัติจริง เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูจะทำสื่อและแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัดผลประเมินผลจัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีแผนการดำเนินการนิเทศภายใน ครูได้รับการนิเทศและนำผลการนิเทศไปพัฒนา ปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ ครูจัดทำวิจัยในชั้นเรียนอย่างน้อยคนละ1เรื่อง 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา แผนภูมิบริหารงาน4ฝ่ายโรงเรียนบ้านบางจาก มีการมอบหมายหน้าที่การบริหารจัดการงาน4ฝ่ายอย่างชัดเจน โรงเรียนมีการประชุมจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี สรุปผลการดำเนินโครงการ นักเรียนได้รับความช่วยเหลือและส่งเสริมตามความสามารถของนักเรียน คณะครูโรงเรียนบ้านบางจากมีการฝึกฝนการอ่านเขียนทบทวนสระพยัญชนะให้กับนักเรียนตาม Learning Road มีโครงการเยี่ยมบ้านนักเรียนกำกับติดตามโดยประสานกับคุณครูประจำชั้น 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี สอดคล้องกับมาตรฐานภาระงาน ริเริ่มพัฒนาให้ครูมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนทำบันทึกข้อตกลง MOU ภายในและภายนอกโรงเรียน และประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชนขอใช้สถานที่ในการจัดประชุมคณะกรรมการกองทุนพัฒนาไฟฟ้า ปรับปรุงซ่อมแซมรั้วโรงเรียนและปรับปรุงพื้นห้องเรียนภาษาอังกฤษ ได้รับงบประมาณจากสโมสรโรตารีพระประแดงปรับปรุงเครื่องกรองน้ำดื่ม และย้ายโรงปลูกผักเพื่อเน้นนักเรียนในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ได้รับงบประมาณซ่อมแซมปรับปรุงบ้านพักครูจากสพฐ สภาพบ้านพักครูที่ทรุดโทรม บ้านพักครูที่ได้รับการปรับปรุงซ่อมแซม 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้ารับการอบรมเพื่อพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างคนดีของแผ่นดินระดับดี ผู้บริหารและคณะครูมีการเผยแพร่นวัตกรรม และเข้ารับรางวัลในวันครูแห่งชาติ ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนารูปแบบการนิเทศภายในแบบการนิเทศเพื่อพัฒนา Developmental Supervision โดยใช้กระบวนการ Active Learning และ PLC เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพการเรียนการสอนของครู ขั้นที่ 1 ประชุมวางแผนเตรียมการ Plan ดำเนินการประชุมคณะครูเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในการดำเนินการนิเทศ และสร้างเครื่องมือในการนิเทศ ขั้นที่ 2 ตรวจทานข้อมูลให้ชัด Information ดำเนินการตรวจสอบเครื่องมือนิเทศ และแจกเครื่องมือนิเทศแก่คณะครู ขั้นที่ 3 ปฏิบัติการนิเทศแบบกัลยาณมิตรดู คณะกรรมการดำเนินการนิเทศภายในตามเครื่องมือนิเทศแบบกัลยาณมิตร ขั้นที่ 4 ติดตามตรวจสอบและประเมินผลเช็ค มีการประเมินผลการดำเนินโครงการความสำเร็จคิดเป็นร้อยละ 99.20 ขั้นที่ 5 ค้นหาแนวปฏิบัติที่ดี Analyze คณะครูนำเสนอผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ และนำนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 ขั้นที่ 6 พัฒนาและปรับปรุง Develop สรุปผลการดำเนินโครงการ และนำผลการดำเนินโครงการนิเทศภายในมาปรับปรุงเพื่อพัฒนาต่อไป ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ